ถือว่าเป็นข่าวดีไม่น้อยเลยนะคะสำหรับคู่รักอย่างคุณนาตาลี เจียรวนนท์ค่ะ แล้วก็คุณฟลุค เกริกพล ที่มีพิธีหมั้นแล้วก็มงคลสมมงคลสมรสไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ถึงแม้ว่าพิธีฉลองวิวาห์อาจจะยังไม่ได้จัดขึ้น แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ทั้งสองกำลังมีทายาทอยู่ในครรภ์ของฝ่ายหญิงแล้ว โดยใน ไอ จี ของคุณนาตาลีค่ะก็ได้โพสต์รูปคู่กับสามีอย่างคุณฟลุคนะคะ พร้อมกับถือภาพทารกที่อยู่ในท้อง แล้วก็เขียนข้อความค่ะว่า happiness is on the way หนูน้อยมาแล้วค่ะ งานนี้ทำเอาคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็เข้าไปแสดงความยินดีกันเพียบเลย ส่วนจะเป็นเพศอะไรนั้นนะคะ คงต้องรอให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ป้ายแดงเนี่ยออกมาบอกด้วยตัวเองค่ะ
ด้านของคู่ แอปเปิ้ล สีสะเหงียน และก็ฟลุค จิระครับก็ไม่น้อยหน้าครับล่าสุด แอปเปิล กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองที่มีอายุครรภ์ประมาณ สาม เดือน แต่งานนี้ครับคุณแม่ก็มีอาการแพ้ท้องหนักเอาการเลย โดยเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ข้อความว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นอีกแล้วรักที่สุดช่วงนี้แม่แพ้ท้องอย่างหนัก ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เงียบมา สาม เดือนแล้วนะงับ ถึงตอนนี้จะยังคงแพ้ไม่หาย แต่มีความสุขมาก
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ